สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคัดไทยหน้าที่4กันนะคะคัดไทยหน้าที่4นี่นะคะเลขสีนะคะคัดตัวอะไรบ้างมาดูกันค่ะตัวที่หนึ่งกอไก่ไม่มีหัวพยัญชนะตัวที่สองถอถุง หัวอยู่ข้างล่างหัวเข้าในนะคะตัวที่สามพอสำเพาหัวอยู่ข้างล่างหัวออกข้างนอกนะคะตัวที่สี่งองงูหัวอยู่ข้างบนค่ะนะคะตัวที่ห้าจอจานหัวอยู่กึ่งกลางบรรทัดนะคะตัวนี้ตัวที่หก วอลแหวนหัวอยู่ข้างล่างนะคะคุณครูจะให้เด็กๆคัดเลยนะคะคัดตามจุดไปเลยนะคะกอไก่ขอขทอถุงนะคะพอสำเภางองูจอจาน ววแหวนนะคะคัดไปเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาคัดตรงนี้ท่านเรียนก็ดูหัวของพยัญชนะเดี๋ยวคุณครูจะคัดให้เด็กๆดูบรรทัดที่1บรรทัดเดียวแล้วบรรทัดที่สองบรรทัดที่สามอันนี้เด็กๆค่อยคัดตามนะคะอ่าเด็กๆเรามาคัดข้างบนนี้ก่อนนะคะ คัดไปพร้อมๆกันเลยค่ะอ่าคัดเลยก็ไก่นะคะ,ะคัดเลยค่ะห้าตัวคัดให้สวยเลยนะคะคัดให้ตรตให้ตรงตามจุดนะคะจุดที่เขามีไว้ให้ เสร็จแล้วค่ะกอไก่ต่อไปถอถุงค่ะหัวเข้าข้างในวัดลากไปตามจุดนะคะ สวยงามมากเลยต่อไปจะเป็นพอสำเพานะคะอ่าเด็กๆคัดเลย ดูเสร็จแล้วค่ะพอส้ำเเผาต่อไปเป็นงองูค่ะหัวอยู่ข้างบนนะคะลากเฉียงขึ้นนะคะหัวต้องกลมค่ะ เสร็จแล้วค่ะต่อไปเป็นจอจานจอจานหัวอยู่กึ่งกลางบรรทัดม้วนไปทางขวานะคะแล้วก็ลากขึ้นนะคะเฉียงลงนะคะแล้วก็ลากขึ้น เรียบร้อยสวยงามนะคะต่อไปวอลแหวนนะคะวอลแหวนหัวอยู่ข้างล่างม้วนหัวกลมๆแล้วก็ลากขึ้นตรงๆนะคะตามจุดเลย เสร็จเรียบร้อยค่ะวอลแหวนต่อไปเด็กๆมาดูตรงนี้กันนะคะตรงนี้จะมีขีดให้นักเรียนนิดนึงไม่มีกลมกลมอะไรเลยนะคะแสดงว่าตัวนี้เป็นพยัญชนะที่ไม่มีหัวตัวอักษรก็คือตัวอะไรคะก็ไก่นั่นเองนะคะ เราจะมาคัดกอไก่กันอ่ากอไก่ลากขึ้นตรงตรงค่ะก็โค้งไปทางขวานิดนึงอเ,เอาใหม่นะคะลากขึ้นตรงตรงค่ะอ่ากอไก่ต่อไปตัวนี้หัวเข้าข้างใน หัวข้าข้างในต้องเป็นตัวอะไรคะถอถุงนั่นเองหัวกลมกลมลากขึ้นตรงตรงถอถุงต่อไปตัวนี้หัวออกข้างนอกคือตัวพอ สำเภานั่นเองนะคะต่อไปค่ะตัวนี้หัวอยู่ข้างบนหัวอยู่ข้างบนวนลงมาแล้วก็ลากลงมาลงตรงลากเฉียงค่ะอันนี้คือตัวงองูนะคะต่อไปอ่าตัวนี้หัวอยู่กึ่งกลางบรรทัด ต้องเป็นตัวอะไรเอ่ยอ่ะจอจานนั่นเองเอาม้วนหัวกลมๆม้วนกลมๆนะคะมว,มวนทางขวาแล้วก็ลากเฉียงลงค่ะก็ลากขึ้นนี่คือจอจอจานนะคะต่อไปอตัวสุดท้ายหัวอยู่ข้างล่างลากขึ้น อ,อันนี่คือตัววอลแวนนะคะอีกสองบรรทัดบรรทัดนี้เหมือนกันบรรทัดนี้ก็เหมือนกันเหมือนกับบรรทัดนี้เลยนะคะเด็กๆคัดให้สวยงามนะคะเสร็จแล้วสำหรับคัดลายมือตามรอยจุดหน้าที่4นะคะ แบบฝึกหัดชุดนี้เสร็จเรียบร้อยสวยงามสะอาดนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ให้แบบฝึกหัดเด็กแค่นี้ก่อนแล้วเราก็มาพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้าต่อไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ